มาลักผักจ้ามาลักผัก
อ่อมซี่โครงหมูแซ่บๆไอทวนๆควนห้วยห้วยโอ้แบบนัว แซ่บด้วยน้ำปลาร้าครูนงค่ะ
อีตูกำลังงามพี่น้อง ผักอีตูค่ะ เอ้ยมาทำสาวให้ผักอีตูเพิ่นกันตัดดอกออกก่อนดอกคือหลายแท้ ดอกหลายหลาย ผักอีเลิศจ้าผักอีเลิศผักอีเลิศหรือใบชะพลู กำลังงาม ใส่ออมนี่แซ่บหลายค่ะ สถานีต่อไปค่ะ หวานผักหวาน เอาขึ้นทางไหนพูนผักหวานยอดอ่อนๆ โอ้ ผักหวานจ้าประเทศนี้ <laughs> โอ้ จนปลาละเมาะ <laughs> บักสม เออ โหหน่วยนั่นหน่วยนั่นโลน หน่วยนี้โลน เสร็จจนปลาละเมาะอีกแล้ว แซ่บ โอเค อู้หู บักพริก บักพริกคือหลายแท้ บักพริกหลายๆเอาก็ได้ตัว <laughs> เงื่อนแต่ของก็มีเด้แต่ว่ามักได้จ้า <laughs> เออ เลิศเลิศเลิศ โอ้สิมาเก็บไปแซ่ฟีดไปถาเพิ่นอยู่ดอกเห็นมาก็ได้ จ้ะ กลับบ้านค่ะรักแล้วแล้วกลับบ้านค่ะ <laughs> โอ้ย happy ต้นผักขี้เหล็กเพิ่นก็มีได้อพี่น้องต้นผักขี้เหล็กต้นบักใหญ่จ้ะ
ใส่ซี่โครงหมูลงไปจ้าน้ำปลาน้ำปลาร้าครูน้องแซ่บนัวค่ะผงชูรสบัดที่นี่ก็เครื่องแกงกะสิมีพริกหอมแดงตะไคร้ค่ะคั่วให้หมูของเฮาเปลี่ยนสีดีกะสิมาเติมน้ำเด้อใส่ข้าวเบื่อลงไปค่ะตุนต่อไปให้หมูเปื่อยดีกะสิใส่ผักที่เฮาลักมา <laughs> ใส่ผักที่เฮาลักมาแล้วผักสลดดีแล้วกะพร้อมตักเสิร์ฟกันเลยค่ะอยากน้ำเจ้บ่ มาจ้าพี่น้อง อ่อมซี่โครงหมูแซ่บๆไอทวนๆควนห้วยห้วยโอ้แบบนัว แซ่บด้วยน้ำปลาร้าครูนงค่ะ แบบรวน แบบจวดแบบจวดกับนัวผสมกัน ซี่โครงหมูอ่อน แซ่บ จ้ำ
ในส่วนของผักเนี่ย <laughs> ผักหวานผักอีเลิศผักอีตู ลักมาจากสวนยายช่วยจ้าทั้งหมดเลย <laughs> แฮปปี้ดีดี มันสิแซ่บย้อนรักเพิ่นมานี่แหละวะเตี้ย <laughs> แบบเลิศแบบเลิศ สดกุกกุกมีแห้งยางอยู่จ้ะ เมนูนี่ ผัวบ่ได้มักน้ำกระดอจ้ะผัวบ่ได้มักน้ำกระดอ อย่างนึง เพิ่นอยากเฮ็ดงานอยู่ตาราง จ้ะ เพิ่นกินแนวกินเก่าอันสปาเกตตี้นั่นละที่เจ้ยเฮ็ดนั่น แซ่บนัว เลิศ มีไผเคยลองละไปจ้ะปลาร้าคูนงอร่อยนะแซ่บค่ะ ส่งทั่วประเทศจ้ะ คนละเอ็ดคือกันตัว จวด อ้อมนี่ต้องผักหลายๆนะจ๊ะ อยากน้ำเจ็บบ่ อ๋อ ยุง อำมาหิตเบาๆได้บ้างหันเนี่ย <laughs> จะตบยุง เพราะอะไรล่ะ อุ้มหุ่นตบท้ายจะค้ำกันนะ เปื่อย เปื่อยแบบดีเปื่อยแบบเลิศค่ะ ผักหลายๆ จวด